คนหายปริศนา บนเขาสามร้อยยอด มันคืออาถรรพ์ หรือมันคืออุบัติเหตุ
ยัง กลับบ้านได้แล้ว
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเขาสามร้อยยอดคือเขตพื้นที่ห่วงห้ามของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด เป็นพื้นที่ของอุทยานเนาะ มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว เพราะฉะนั้น ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะขึ้นไป ยกเว้นแต่คุณจะไปทำผิดกฎหมาย ตามพรบของกรมอุทยาน ก็คือเรื่องนี้เริ่มต้นคือวันที่แปดสภ.สามร้อยยอดรับแจ้งว่ามีคนสูญหาย ชื่อว่านายอัมพันธ์ อายุห้าสิบเก้าปี หายบริเวณเขาสามร้อยยอดแถบถ้ำมังกร การหายครั้งนี้มันมีมูลตรงที่ว่า เขาขึ้นไปทำอะไรในพื้นที่ห่วงห้าม บนเทือกเขาแห่งนี้ เจ้าหน้าที่ขึ้นไปค้นหาตั้งแต่วันที่แปด แล้วก็ได้ข้อมูลว่าลุงอัมพันธ์กับลูกและก็หลานเนี่ยขึ้นไปตั้งแต่วันที่ห้าแล้ว ตั้งแต่ห้าพฤศจิกา ขึ้นไปหาเห็ดหาอะไรของป่าของเขาตามที่เขากล่าวอ้างมาแล้วก็คลาดกัน คลาดกันกับลูกชายแล้วก็หลาน ลูกเนี่ยลงมาก่อน แต่ลุงอัมพันธ์ไม่ได้ตามลงไปด้วย คราวนี้พอขาดการติดต่อ ค้นหาแล้วไม่เจอ อีกวันหนึ่งชาวบ้านก็ ไปตามหา หก เจ็ดไม่เจอก็เลยแจ้งความวันที่แปด เก้าก็หา ก็ไม่เจอ สิบ สิบเอ็ด จนวันที่สิบเอ็ดเนี่ย มันไปเจอ กับ สัมภาระเป้สัมภาระเป็นลักษณะเหมือนอ่าถุงปุ๋ย ไม่ใช่ถุงปุ๋ยดิ อ่ากระสอบ ดัดแปลงเป็นเป้กระสอบดัดแปลงเป็นเป้ตามวิถีชาวบ้านที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะ แต่ไม่เจอคน แล้วทิศทางเนี่ยที่ที่ไปเจอเนี่ยมันมันมันฉีกออกไปจากถ้ำมังกรเหมือนลักษณะกำลังกลับ ลักษณะเหมือนกำลังกลับลงจากเขา ซึ่งมันเป็นทางผ่านระหว่างถ้ำมังกร จุดที่เจอแล้วก็จุดที่ขาลง เจ้าหน้าที่ก็เลยโอเคตามหาออกไปแถบนั้นฉีกไปหลายๆทาง ก็ปรากฏว่ายังไม่เจออีกพอช่วงประมาณสัก บ่ายสอง ของวันที่สิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ รายงานมาว่าได้กลิ่นโชยๆอ่อนๆเหมือนลักษณะเหมือนกลิ่นเน่า ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกลิ่นของ ลุงอัมพันธ์หรือไม่ นะครับ ก็เลยออกตามหา ก็ยังคงไม่เจอจนวันที่สิบสองเจ้าหน้าที่ก็ประสานจาก อุทยานในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาช่วยกันร่วมหารวมถึง ชาวบ้าน วันนั้น รู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่เคนายด้วยสุนัขเคนายเนี่ยสี่ตัว แล้วก็ ทีมทีมโดรนโดรนค้นหาโดรนตรวจจับความร้อนจากเจ้าหน้าที่ทหารและก็เจ้าหน้าที่อุทยานร่วมกันค้นหาเคนายสงสัยอยู่จุดหนึ่งคือจุดบริเวณปากถ้ำมังกร เคนาย ดมอยู่หลายครั้งแต่ถ้าลักษณะที่เคนายมั่นใจแล้วว่าจะอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาจะเห่าแล้วเขาก็จะนั่ง แต่นี้ไม่ใช่แต่เป็นแต่เป็นจุดต้องสงสัยของสุนัขเคนายสรุปวันนั้นก็ไม่เจอครับสิบสอง พอวันที่ สิบสาม สิบสามก็ค้นหากันอีก จนมีเรื่องราวของการ กระทำความผิดซ้ำซ้อนจากรายงานของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ กลุ่มชาวบ้านที่ขึ้นไปค้นหา ลุงอำพันธ์เนี่ย มีบางคนแอบแฝง เก็บหินลงมา คราวนี้ก็วุ่นวาย เรื่องเรื่องคราวนี้ก็วุ่นวายเลย ก็เลย สั่งหยุดพักกระทันหันทันที แล้ววันที่สิบสามวันนั้น อีจันเรา ส่งผมนี่แหละ กับน้องตุล ช่างภาพจำเป็นวิ่งตรงไปอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดแปดโมงเราก็ไปถึงเขาก็ทำการประชุมกันเคร่งเครียดเลยมีนายอำเภอสามร้อยยอดนะครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีเจ้าหน้าที่ อุทยานแห่งชาติ แล้วก็รวมถึงชาวบ้านด้วย เขาก็ประชุมกันเครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ ตกลงกันว่า ต่อจากนี้ไปก่อนขึ้นชาวบ้านทุกคนต้อง มาลงชื่อ มีเป็นลายลักษณ์อักษรเอกสารครบเรียบร้อยเพราะอะไรมันกันเรื่องถึงการแอบแฝงในการไปหาประโยชน์ก็คือแอบไปเก็บหินลงมาหาคนหายด้วยเก็บหินลงมาด้วย แล้วก็ป้องกันว่า ถ้าเกิดมีการสูญหายซ้ำล่ะ คนรับผิดชอบก็คือใครคนรับผิดชอบก็คือเจ้าที่อุทยานถูกไหม มันก็เลยต้องทำแบบนี้ก็ตกลงกันไว้ว่าเดี๋ยวจะเริ่มหาเนี่ยวันที่สิบห้า ด้วยการใช้คนก็คืออุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดกับ ชาวบ้านที่ชำนาญค้างหนึ่งคืน เราฟังเราก็ ไปดีปะวะ ไม่เคยเดินด้วย ในใจคิดนะ คงไม่เท่าไหร่หรอก ใช่ไหมมันคงเป็นทาง ไม่งั้นชาวบ้านคงเดินไม่ได้หรอก เราก็ขอพี่ตุ้ยเลยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดแล้วก็หัวหน้าชุดที่ออกค้นหา ผมขอติดไปด้วยได้ไหมครับ เจ้าหน้าที่บอก ได้ดิ ไปดิ เช้าวันที่สิบห้า เราถึงบริเวณที่ทางขึ้นที่ที่เป็นตั้งศูนย์เนาะคือสำนักสงฆ์ เกาะไผ่ เราเริ่มเดินทาง สิบโมง ผมก็ถามว่า อ่าถึงอ่าถึงจุดพักแรมข้างบนเนี่ยเราใช้เดินทางเราใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าไหร่ เขาบอกว่าประมาณสักชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงไม่ไม่เกินนะครับเราก็เดิน แป๊บเดียวชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง เชื่อไหมครับว่า กว่าเราจะถึงจุดที่เขาเรียกว่าคอเขาซึ่งเป็นจุดพักแรมของเราเนี่ย ผมใช้เวลาเดินทาง สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงจากสิบโมงก็จะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้ถึงคอเขาถึงคอเขาพักได้ไม่เท่าไหร่ แม่บุญเรือง ก็พาก็พาพระอาจารย์เนี่ย ไปในจุดที่เขาจะทำพิธีกันตรงนั้นเขาเรียกว่า ถ้ำเสือ ก่อนถึงถ้ำเสือจะมีหน้าผาแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นรูรูถ้ำเล็กๆถ้ำตันอะรูถ้ำหน่อยๆเหมือนเป็นเวิ้งถ้ำไว้นอนพักได้เงี้ยอ่าพระอาจารย์ย้อยนั่งตรงนั้นแล้วก็บอกให้แม่บุญเรืองเนี่ยจุดธูปเก้าดอก แล้วก็ถวายน้ำบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พระอาจารย์ย้อยบอกว่า รอจนธูปหมด แล้ว ก็กรวดน้ำให้เจ้าป่าเจ้าเขา ส่วนตัวพระอาจารย์ย้อยเองท่านเดินขึ้นไปบนถ้ำเสือ เพื่อทำพิธีอะไรบางอย่าง ผมพยายามอยากจะติดตามขึ้นไปดูการทำพิธีแต่ว่าพระอาจารย์ย้อยเตือนไว้ว่าโยมไม่ต้องมาหรอกมันอันตราย ไอเราก็สงสัยมันอันตรายยังไงทำไมพระพระเดินพระ พระเดินไปรูปเดียวนะ โอเคไม่ให้ไปก็ไม่เป็นไร ระหว่างนั้นเราก็ได้คุยกับ ชาวบ้าน ถามจริงๆนะแม่ถามจริงๆนะพ่อถามจริงๆนะพี่ขึ้นมาทำไมกันที่นี่ มาหาเห็ดจริงๆเหรอ แม่แม่พ่อพ่อบอกว่าหาเห็ดจริงๆแต่ก็ได้หินไปด้วยถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หาเห็ดสักยี่สิบก็คือได้หินไปเนี่ยแล้วถามว่าได้หินไปแล้วเอาไปทำอะไรกันเขาเอาไปขาย ก็เพื่อ จุนเจือครอบครัวเพราะว่าทุกวันนี้ เดิมทีอาชีพตัวเองเนี่ยที่หาปลาหาปู หาในแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างๆมันน้อยลง แล้วมันขาดทุน มันไม่คุ้ม กับแรงกายแรงใจแรงเงินที่ลงทุนไปอะไรเงี้ย เขาก็เลย ใช้วิธีนี้ก็คือการแอบขึ้นมาเอาเศษหิน เราก็ถามว่าเอาอยู่ๆเนี่ยหินทั้งก้อนเนี่ยมันเป็นเศษหินได้ไง ไม่ไม่พ่อพ่อบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยตั้งแต่ประมาณห้าสิบปีนมนานมาแล้ว เขาจะขึ้นไปเพื่อไปตัดหินพระธาตุ ที่เชื่อกันว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ และมีราคาเพราะว่าความเชื่อและความสวยงามคือหินเนี้ยมันจะเป็นหินเหมือน นึกฟิลหิน ที่เป็นฟอสซิลได้ไหมข้างในเป็นฟอสซิล เป็นเหมือนมี ก้นหอยมีเศษกระดูกเป็นหินกระดูกอะไรที่เขาว่ากันนะครับ แล้วก็มีเม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดแคลเซียมเม็ดพระธาตุ แล้วก็เชื่อกันว่า มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวหินอยู่แล้ว เขาไปหามาทำอะไร ก็ไปหาลงมาแล้วมาแกะสลักเป็นพระ เป็น กำไลแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องราวเล่าว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์จอร์จ คนแรกเลย ที่ขึ้นไปบนเขาสามร้อยยอดแล้วไปเก็บหินลงมา อาจารย์จอร์จเนี่ยขึ้นไป แล้วก็ไปเจอหินที่มีลักษณะความสวยงามความแปลกมีหินเม็ดเม็ดเป็นเม็ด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 แปลกๆก็เลยเอากลับลงมา แล้วก็ไปให้แกะสลักเป็นพระก่อนไปให้พระอาจารย์เพื่อที่จะปลุกเสก พระอาจารย์ท่านบอกว่า ไม่ต้องปลุกเสกก็ได้โยมหินนี้มีความ มงคลในตัว มี พุทธคุณในตัว คราวนี้มันก็กลายเป็น เหมือน Talk of the Town เหมือน สิ่ง มหัศจรรย์ของคนในหมู่บ้านที่นั่น ก็เลยเป็นเรื่องเล่าต่อกันมา คราวนี้จากหนึ่งคนจากอาจารย์จอร์จพอเป็นเรื่องเล่ามันก็กลายเป็น เรื่องที่ทุกคน อยากจะรู้นะอยากจะรู้ และก็อยากจะได้เห็น ก็ขึ้นไปตั้งแต่นั้นมาแอบลักลอบกันไป แล้วเราก็พูดถึง ความศักดิ์สิทธิ์ว่า เคยเจอกับตัวไหมบางคนเขาห้อยนะเขาก็ให้ดู เขาเลี่ยมเลยนะเขาเลี่ยมแล้วใส่น้ำมันมะกอกข้างใน และ อีกคนหนึ่งเป็นหินสีขาวมนมนลีลีแกบอกว่า เชื่อไหมหินก้อนนี้ มันโตเอง เขาบอกว่าเราก็ถามโตเองได้ไง หินเนี่ยโตเองได้ไงใช่ป่ะ ลุงก็บอกว่าก็ดูดิที่เลี่ยมกรอบเนี่ย ค่อยๆล้าวเหมือนจากเล็กๆอ่ะค่อยๆล้าวแล้วก็เบียดออกพอเราคุยกันได้สักพักหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้พระอาจารย์ก็ทำพิธีเสร็จพอดีท่านก็เดินลงมา ท่าน ไม่พูดพร่ำทำเพลงท่านก็พูดก่อนเลยว่าอีกสามวันเจอ เป็นยังไงบ้างครับ
เขา เอ่อขอเขาแล้วขอเขาแล้วว่าเพราะว่าอีกสามวันไม่เกินสามวันเจอ
เจอ
เขาจะปล่อยให้
ปล่อยหมายถึง
เขาจะปล่อยออกมาให้
เจอแบบไหนมีชีวิตไหม
ก็เขาแค่บอกแค่นั้นว่าเขาจะปล่อยออกมาให้
ปล่อยที่ไหนฮะ
ปล่อยออกมาจากที่เขากักไว้ เขาจะปล่อยออกมาให้
แล้วเขามีเหตุผล
อีกสามวันไม่เกินสามวัน
มีเหตุผลไหมครับที่เขาเอาไป
มีครับ เขามาลบหลู่ที่นี่
อืม
มาลบหลู่ที่นี่แล้ว เขาบอกว่า คนที่มาตัดมาเยี่ยวใส่หัวเขา แล้วก็มาเคาะมาตัดไม่ไม่ขอเขา ไม่ทำบุญให้เขา ไม่
คนที่มาตัด
เอาเอาเอาไปเอาไปเอาไปแล้วก็ไม่
คนที่มาตัดนะ เสียง
เอ่ออะไรไม่กรวดน้ำอุทิศไปให้เขามั่งเลย
อืมอืมอืม
ไม่ทำให้เขามั่งเลย
อืม
แล้วมาของเขาของตรงนี้มันมีครูบาอาจารย์อยู่ในถ้ำก็มีครูบาอาจารย์อยู่ นิยมไปไปถ้ำนะในถ้ำมีแสงอยู่ แสงสีทองออกมาอยู่ในถ้ำ
ผมจะเห็นไหม
ตอนนี้ยังออกอยู่
อืม
ผมจะขึ้นไปถ่ายไปละ
ไป
ตรงนี้ในถ้ำยังมีแสง
ช่างภาพ ไปไหม
ยังมีแสงสีทองออกมาอยู่
ไปครับ
สามวันนะครับนะ พอเราพูดคุยกับพระอาจารย์เสร็จเนาะเราก็รู้เหตุผลต่างๆนานาที่พระอาจารย์เนี่ยท่านพูดคุยกับเจ้าป่าเจ้าเขาได้แล้วก็ได้คำพูดเหล่านั้นมานะเราก็เราก็ถามพระอาจารย์ว่าท่านครับแล้วผมสามารถเดินไปดูที่ทำพิธีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ท่านบอกว่าไปได้นะ มีมีแสงลอดสีทองอยู่ ลองไปดูไปได้ไปได้ไปถ่ายได้ไปเก็บภาพได้ เราก็เดินไปครับเดินไปกับพี่พี่คนหนึ่งเป็นชาวบ้านที่มาร่วมค้นหาแหละแล้วก็มีตุลช่างภาพจำเป็นแล้วก็ผมให้พี่ชาวบ้านเขาเดินนำเราก็เดินคนที่สอง ตุลเดินคนที่สามเดินตามกันไปแป๊บเดียวประมาณสักห้านาทีก็ถึง มันไม่ไกลลักษณะถ้ำเนี่ยเป็นพื้นถ้ำแอ่งถ้ำแล้วก็มีหินที่มีลักษณะเด่น อยู่มุมแล้วก็มีเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ลอดลงมาถึงพื้นถ้ำตอนเห็นเนี่ยขนลุกนี่ตอนนี้ยังขนลุกเลย พอนึกภาพออกอ่ะพอนึกภาพเห็นแล้วก็ยังขนลุก ผมก็ขออนุญาตลงไปเก็บภาพนะ ทุกคนบอกขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตทันทีที่ผมใกล้เข้าไปกำลังจะก้าวขาลงผมก็รู้สึกผะอืดผะอมเหมือนจะอ้วกอ่ะตัวผมอะนะ แล้วผมก็ โอเคกั้นใจเดินลงไปเดินลงไปพอถึงพื้นถ้ำปุ๊บชาวบ้าน ก็เดินตามลงมาตุลก็เดินตามลงมาตุลเดินตามลงมาเรื่อยๆ ผมก็เดินเข้าไปใกล้กับหินที่มีลักษณะ แปลกๆใกล้แล้ว เพราะผม ผมผมพูดผมพูดข้างหน้าอย่างนี้ ตุลถ่ายพี่หน่อยนะแต่ผมไม่ได้หันไปหาตุลไง ตุลถ่ายให้พี่หน่อย เก็บภาพให้พี่หน่อยเก็บอินเสิร์ตให้พี่หน่อย ตุลเงียบ ผมก็เลยหันไป ตุนอยู่ในลักษณะ จับเข่าแล้วหน้าเหมือนเยเกะหน้าแบบ เจ็บอะ แล้วตุนก็มีอาการเหมือนผีเข้า เสียงจากเสียงปกติกลายเป็นเสียงคนแก่แล้วร้อง
ปูครับ
อย่างเงี้ย
นั่งก่อนนั่งก่อนปูปูนั่งก่อนครับปูปูนั่งก่อนปู ปูนั่งครับปู ปูปูนั่งก่อนครับ ปู เขามาทำอะไรปูครับ
นี่ใครอ่ะ นี่ใคร ใคร
ปู
โอเคยัง โอเคยัง
เอ้ยพี่ต่อ
ตุลก็ บอกว่าพี่ต่อผมไม่ไหว เราก็รีบเดิน กลับออกไปทันทีตอนนั้นช่วงเวลาสักสี่โมงเย็นแล้ว โอเค ไม่เป็นไรรักษาน้องเราอาการไม่ดีแล้ว <laughs> มันจะอันตรายและอีกอย่างคืนนี้เรามีภารกิจก็คือมันต้องค้าง แล้วก็เป็นเรื่องขนลุกอีกเรื่องหนึ่ง ก็เล่ากันไป พูดกันไปว่าตุลโดนอะไรมา หนึ่งสองสามสี่ อ่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตรงนี้ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็น ทางเข้าเมืองลับแล มันเย็นมากตรงนี้มันเย็นกว่าที่อื่นมันเย็นกว่าจุดอื่นมันเย็นอ่ะมันเย็นแบบเย็นขนลุกอ่ะ ลักษณะมันเป็นต้นไม้สองต้น สูงขึ้นไปแล้วกิ่งไม้ไปเชื่อมกันข้างบน ผมก็ถามกลับไปถามทันทีเลย พี่เข้าไปหากันยังในนี้บอกเข้าไปแล้วไม่เจอ เรากลับไปถึงคอเขาก็ถึงประมาณสักสี่โมงครึ่งห้าโมงนะครับ ทุกคนก็ ตั้งแคมป์จุดไฟ ทุกคนนอนปกติครับ สวัสดีครับเช้าวันที่ สิบหกพฤศจิกา หกโมง ยี่สิบห้านาที เดี๋ยววันนี้เรา ขึ้นถึงถ้ำมังกรกัน นะครับเช้ามาเราก็เริ่มภารกิจค้นหากันต่อเลย เราเดินผ่านจุดนั้น และเราก็ขึ้นไปถึงถ้ำมังกร เพื่อให้เห็นกับตาว่าสถานที่แห่งนี้เขาตัดหินกันจริงไหม เฮ้ยคุณเชื่อไหม สมมุติอันนี้เป็นหน้าผา มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมเลยเว้ย เจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยแหละเขาตัดกันไป เห็นแบบนี้ก็คือมันจะมีสเปรย์สีแดงพ่นอยู่เราก็ถามพ่นเพื่ออะไรครับ หลังจากวันที่เราพ่นเนี่ยมันจะมีการขยายไปอีกไหมจากสี่เหลี่ยมจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมจะใหญ่จะลึกลงไปอีกไหมตรงนั้นไม่มีครับตรงนั้นก็ ยังคงเป็นสเปรย์ที่พ่นอยู่ คราวนี้เราก็แยกกัน ตุล หัวหน้าเกียงแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกสักสองคน เดินลงไปในถ้ำลักษณะถ้ำมังกรเนี่ยจะเป็นลักษณะ
นี่ครับเส้นทางลง
ลึกลงไป
ที่จะไปถ้ำมังกรนะครับ
ข้างในเนี่ยมืดตึ๊บเลย
ไปเดี๋ยวเราไป
ผมยังไม่ได้ผมไม่ได้ลงไปนะผมบรรยายจากข้างนอกนะผมมองลงไปเนี่ยต้องใช้ไฟฉาย ซึ่งไฟฉายเรามีจำกัด ก็เลยแยกกันไปตุลอาสาขอไปลงถ้ำมังกร เราก็ถามแน่ใจนะไม่เป็นอะไรนะโอเคเอาไปก็ไปถ้าอาสาไปก็ไป เพราะว่ามีหัวหน้า
แบบนี้
ฮะ
เกียงไปด้วย
มันเป็นพื้นพื้นดินเฉยๆแต่หลังจากที่เขา
อืม
มาตัดหินแล้วมาทะลวง ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษหินที่เขาตัดลงมาแล้ว
ครับ
ผมพี่ขวดพี่มอสเราเดินขึ้นยอดถ้ำไปสามคนพอถึงยอด เชื่อไหม จากยอดยอดเขาคุณนึกสภาพเป็นแบบไหนแหลมแหลมถูกปะ มันเป็น รูโหว่เลยเว้ย มันเป็นหลุมที่มนุษย์ทำ ตัดเป็นช่องสี่เหลี่ยม
อันนี้คืออะไรครับ
แล้วตรงนั้นก็มีกระสอบข้างในกระสอบมีเศษหินอยู่ด้วย
อันนี้คืออะไรครับพี่ขวด
นอกจากเศษหินตรงนั้นก็มีหูขยะเต็มเลยขวดนงขวดน้ำ มีช้อนอยู่อีกสองคัน
เก็บเตรียม
เพราะฉะนั้นเราก็คิดได้เลยว่ามันมันมันทางเดียวที่คิดได้เลยว่ามีคนขึ้นมากระทำการผิดกฎหมายก็คือการลักลอบตัดหิน เราก็มีสงสัยคำถามอีก พี่แล้วเขาตัดหินกันยังไงอ่ะ คงไม่ใช่ช้อนตัดหรอกไม่ใช่มีดตัดหรอกเนาะถูกป่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาดัดแปลงเครื่องตัดจาก เครื่องตัดหญ้าเอาเครื่องตัดหญ้ามาเนี่ยเปลี่ยนใบแล้วไปดู จี พี เอส ของเจ้าหน้าที่ คุณว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ สี่ร้อยสิบแปด เมตร ผมว่าเออก็ดันทุลังกันขึ้นมาทำแบบนี้กันได้เนาะ แบกเครื่องตัดหญ้าที่ดัดแปลงมาเป็นเครื่องตัดหินตัดแล้วมาแบกหินลงไป และหนำซ้ำนะล่าสุดเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็พ่นสเปรย์ไว้เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเมื่อประมาณสักเดือนก่อนเนี่ย มาตรวจเจอตรงนี้ก็เลยพ่นสเปรย์ไว้สเปรย์ตรงนั้นแหว่ง ก็เท่ากับว่าเมื่อไม่นานมานี้ เขาเพิ่งจะมาตัดกันอีกมันก็เป็นเรื่องที่ น่าน้อยใจ สำหรับเจ้าหน้าที่ถ้าไม่จับเพราะชาวบ้านอ้างว่าไม่มีกินไม่มีเงินไม่มีทองเพราะเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาเจ้าหน้าที่ก็โดนผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดละเลยการปฏิบัติหน้าที่ และที่ถามลึกลงไปอีก คือทุกวันนี้เจ้าหน้าที่กวดขันมากขึ้น พอเข้มงวด หินก็หายากมีมูลค่ามากขึ้น แล้วหินพระธาตุนะ ไม่ได้ดังแค่ในไทยนะ ไปจนถึงไต้หวันนะครับ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้ คล้องกันตรงที่ว่า เขามา ตัดหินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว แต่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่หวงห้ามและ มีเรื่องลี้ลับเข้ามาเรื่องอาถรรพ์เข้ามา ทำให้คนหาย ถามว่าถ้าเรื่องนี้คนไม่หาย เรารู้ไหมเรื่องหินพระธาตุรู้ เขารู้มาตลอดแต่ครั้งนี้ หายแล้วนะคนหายไปแล้วนะคนทั้งคนหายไปแล้วนะ อนาคตจะเป็นยังไงอะถ้ายังมีการลักลอบแบบนี้อยู่จะมีคนหายเพิ่มไหม วันนี้ ที่เราอัดเราพูดกันวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบซึ่งเลยเลยจากวันที่สิบแปดที่พระอาจารย์บอกว่าจะเจอแล้ว ไม่เจอนะครับทุกวันนี้นะครับไม่เจอเรา สอบถามเรามอนิเตอร์ตลอดว่าเจอหรือไม่เจอนะครับ ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ สิบเอ็ดโมง สิบห้านาทีประมาณ ญาติของผู้สูญหาย แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าจะไม่หา จะไม่หาจะพักก่อนวันสองวันนะครับมันก็เท่ากับว่าถ้าหลังจากวันที่ยี่สิบเนี่ยจากเวลาเนี้ย เจ้าหน้าที่จับกุม คนที่ขึ้นไปข้างบนได้แสดงว่าจุดประสงค์ของคุณคือการลักลอบเข้าไปเก็บหินหรือตัดหิน แน่นอน นะครับไม่ใช่เป็นการหาคนละนะครับ เนี่ยมันคือมันคือมันคืออาถรรพ์ หรือมันคืออุบัติเหตุ แต่ในอุบัติเหตุมันก็คือการฝ่าฝืนกฎระเบียบฝ่าฝืนกฎหมายอยากให้ ทุกคนลองคิดดูว่าการไปร่วมภารกิจของอีจันเนี่ย ระยะทางมัน ไกล มันเหนื่อย แล้วเพื่อไปตามหาคนคนหนึ่ง ที่ ทุกคนตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเขากระทำความผิดนะ ถูกไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันจะไม่เป็นแบบนี้เลย ถ้าคุณไม่ทำ ลักลอบทำผิดกฎหมาย มันจะไม่มีการหายตัวไป ผมถามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดเคยเจอเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมไม่มีนะไม่เคยมี เหตุการณ์คนหายบนเขาสามร้อยยอดเพราะมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว มันเป็นที่อนุรักษ์มันเป็นพื้นที่หวงห้ามมันเป็นพื้นที่อยู่ของสัตว์ป่า และที่เขาต้องกวดขันวินัยกวดขัน ปราบปรามกวดเคร่งครัด เรื่องเกี่ยวกับ พวกนี้เพราะอะไรมันเป็นการป้องกันไม่ให้ธรรมชาติเนี้ย หายไป แต่ทางฝั่งของ ชาวบ้านเอง เขาก็ไม่มีกิน เขาก็ใช้เรื่องพวกนี้มา เลี้ยงดูชีวิตเขา เอาหินมาขาย เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ตรงไหนความกลาง ปัญหาทางออกมันคืออะไร ก็คงจะต้องไปพูดคุยกันในตัวจังหวัดตัวอำเภอกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่แล้วก็อยู่ได้ดีกว่านี้ นะครับ และเรื่องราวเหล่านี้ก็คือทั้งหมดที่ อีจัน ร่วมภารกิจกับเจ้าหน้าที่ไปค้นหาลุงอัมพันธ์อายุห้าสิบเก้าปีที่หายบน เขาสามร้อยยอด เป็นเวลาสองวันหนึ่งคืน ทุกเรื่องราว จริงทั้งหมด ไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกคำพูดที่ออกจากผม ออกจากเจ้าที่ ออกจากชาวบ้าน ออกจากพระ ทุกอย่างไม่มีการเซต ถ้าเป็นใครเป็นแฟนเพจก็น่าจะทราบดีว่าอีจันเลียวขนาดไหนนะครับแล้วเจอกับตัวมาขนาดไหน ผมฝากไว้ตรงนี้นะครับ วันหนึ่ง ถ้าเรายังคงทำร้ายธรรมชาติ ห้าสิบปีหกสิบปีร้อยปี มันไม่เป็นไรหรอกครับ แต่จนวันหนึ่งที่ธรรมชาติไม่ไหวแล้วเขาเอาคืนเราขึ้นมา คุณจะรับได้หรือไม่ เรื่องนี้ก็ขอให้เป็น เรื่องราว case study แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับแต่ยังไงผมก็ยังคงให้กำลังใจ ญาติผู้สูญหายขอให้มีปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ แกยังคงมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่าน จงสู้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ